สวัสดีค่ะพี่น้องผู้จ้องแก้มสกาวเดือนระเบิด OFFiCIAL ค่ะ สถานการณ์ ตอนสองทุ่ม
มันประหยัดมันเปียกได้รถไฟประหยัดตุ๊กตาเปียก
เย้ตายแม่
แหม่ของเอียงมาขักมาเนี่ย
เย้ตายแม่
ปาดกระล่มกันอันนี้โพด เนาะสมว่ามันตกแห้งแล้วกูลืมข้าวว่าบักแหลมมากถู
มันไง ไม่เอ๊ะตรงนั้นมันนั่งข้างๆแม่
<laughs> โอ้จริง
พัฒนาเก้าอี้แล้วปุ๊บปุ๊บมาแล้วกดแม่
จวดจานมา
มาตลาดนี่บ่รอดวะ
ตลอดเลยของหันกระโต๊ะ
ตลอดปีกายกระทวง
แต่ว่าปีกายอ่ะปีกายอยู่ทั้งบน อยู่ทั้งอาคาร
แล้วเข้าใจตรงนั่งเนาะ
เออ
ปีกายอยู่ฟุตบาท
ไม่ต้องมานี่อยู่นี่เด้อไม่ได้อยู่บนฟ้าอยู่ทั้งอาคารเลยค่ะ
เราอุตส่าห์ไปปั้นผามาใหม่
มันรถไฟเขาตุ๊กตา
เขาจะได้ซักไหม
ว่าแล้วบอกว่าอย่าไปซักปะ
อบยาง อบแหงย่างดิ
ปาสลงเพิ่งเบิบเพิ่งเบิบอยู่
พี่น้องผมจะเรียกว่าเรียกว่าเด็กถอดเลยมัน น้องรถไฟนี่ยังเหลื่อมๆอยู่
เออมันว่าเนี่ยถอดถอดสุด
เอามันฉุกเฉินได้เร็วเอาอย่างกับท่านเนาะ
มันก็มาข้าวเดียวเนาะพูดถึงว่า
นี่อยู่แม่แค่ข่อย ข่อยถือว่าคนมันเริ่มเล่นหลักไปแล้วลูกมาแล้วข่อยอยากไปเก็บตุ๊กตา
นี่บ้านนี่ออกฉากแต่งตัวพอดี
เรื่องขอถอดไฟได้แล้วขอถอดสั้นอยู่
แปลงร่างมาแล้วเดี๋ยวตะขนตา โอ้ย
ยกเลิกยกเลิกแล้ว
เศร้าตกเศร้าล่มเถินอย่าล่มอย่าเหลี่ยมเถิน เฮ้ยจับเต้นจับอันนี้ไปคนละแย่คนละมุมแล้ววะทีนี้ เออ
ไอ้ซ่าไอ้ซ่า ว่าสถานการณ์ด้วย
ตอนนี้ผมรับแรงมากเลยนะครับตอนนี้ กรุณากรุณาชี้แจงจะนะครับจะลงจะลงจะเรียนต่อนะ
กูมาสวนจ้า
กินน้ำคนเมีย
นักข่าวด่วนด่วน
เออ
ข่าวด่วน
เออถามพระเอกแซมมาที่นี่พระเอกแซมจะมาไหนสถานสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ
สถานการณ์ตอนนี้ตอนนี้เราลืมไม่ได้เลย ตอนนี้เปียกกันดักเลยตอนนี้
จะเป็นสุไลหาดกันเนาะ
แรกไอ้ซ่านั่งอยู่พูดแล้วมันยังไงนั่งอยู่ตรงกลาง
ฮะ
เออ
เป็นไง
ไม่ได้หลายมาอยู่น้ำกันเนี่ยฮะ
เป็นไงเนี่ยถามปกติอยู่บ่ได้เด้
ตอน
เชื่อบ่ แต่หมูห้าออกมาอยู่เต้นส่วนโตเขายังเดี๋ยวมานั่งกันมานั่งเต้นกัน
เรื่องข้อสิสนาที่แยกจะมีมีเรือนะครับ
ก็ได้มาอยู่ห้องกันคือเก่า
ดำรงคือได้พันแต่ถ้าคุณว่าผมว่าไม่ใช่แต่กล้อง
เอาแม่นเอาแม่น
เดี๋ยวมาท่านจำเอาไหม
เอาไม่เหรอคือเก่า
เออ
คือเก่าคือเก่าไม่ใช่คือเก่าป่ะล่ะ
บอกมันบอกคือเก่าดอก
อานักข่าวชี้แจงชัด
เมื่อนี้แล้วเมื่อนี้แล้ว
เราฝ่ามันกับบ่ได้แหล่เด้เนาะ
เรื่องอันเต้นดีก่อนมันมันมันไม่ได้เลยแต่มันมันมาเลยออกมาแบบ
แบบ มันมีก้อนเดียวนี่เนี่ย แต่มันไม่ไป
โอ้ตอนนี้ตัวพระเอกโอกเลยให้
มองเมฆฝนไหลวนทั่วนภา
ว่าแม่นเนี่ย ไอเบียร์มันขึ้นน่ะไอเบียร์มันยังได้ร้องเพลงเลยเขาแต้มหน้าดิแม่
เฮ้ย คอยลองเพลงแม่
เขาแต้มหน้าแล้ว
แม่
เขาจะขึ้นคอนเสิร์ต
แม่คอยลองเพลงมายุ่งสิละ
ฮะ
จะไป มันห่วงแม่
ต้องขอระวังฝนบ่
ใครเกือบลืมเนื้อจะมาลองถือมาถือบ่แต่ว่ามันจบไปแล้วแม่เปล่าลงมา
เออเออ
เขาพากันเต้นน่ะเขาได้ร้องเพลงมันหรอกไอ้ยังแต่เฮานี่แม่
เออ กระซาม
เปล่า เรียนลงมาสั่นบ่
ทำนี่ครับพอมาฝากพ่อครับ
บ่ทันฮอด
ทำนี่นะทำนี่นะครับ
อย่าเฝ้าอีกสามสิบวิ
อีกสามสิบวิวันนี้
สามสิบวิสัมผัสไปดิ
เสีย เสียเนี่ย
สามสิบวิเขามาเบิ่งการดำรงชีวิตของไอ้ชาติ ตอนนี้น้ำเริ่มผงแล้วค่ะน้ำเริ่มผงแล้ว ดิฉันเริ่มตีนเปียกแล้วค่ะตอนนี้ตีนเปียกดิฉันแล้วค่ะ
อะไร
ตีตะบาบ่มีฉี่ตมแค่นั้นล่ะ
ตอนนี้พระเอกของเราทำการจับเต้นไว้
กำลังหนุนต่างนะครับตอนนี้ไม่รู้จักจะลอยน้ำหรือจะลอยบกนะครับตอนนี้ครับ
พระเอกของเราทำการจับเต้นไว้เดี๋ยวเต้นปิว
เออเดี๋ยวหน่อยขอเรือขอเรือครับขอเรือขอเรือขอเรือ
ขอเรือหน่อยขอเรือหน่อย
โอ้ย ถ้าเป็นผู้ประสบภัยได้ป่ะเนี่ย
ขอเรือนะครับเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำออกไปนะครับตอนนี้
อ่ะโอเคไปทำนี่ครับเป็นพอกันไหมครับตอนนี้ประสบ
ขอถุงยางชีพเลยค่ะ
โอเคพี่น้องไปพ่อแม่ตัวน้ำท่วมครับบ๊ายบาย
แม่ พี่เขามาแจกถุงยางชีพป่ะเนี่ยพยายามได้ถุงยางชีพป่ะเนี่ย ว่าแม่นเขาว่าผสมให้แล้วว่าพี่เพื่อนผสมไอ้สร้างก็เปียก
บ่
โอ้ย
หมดตัว
ลงกระแห้งลงกระแห้ง ยามันสีแดง
<laughs>
โอ้ยลมแห้งแห้ง
มาเขาผสมให้ไอ้สร้างผสมกระมูเลยสร้างเปียกหมดตัว
อีหลี
เหยียบซะลงมากับท่านเนาะ
พี่
ขึ้นตาแรกก็ได้
พี่เราแหงเปียกคัก
นักดนตรีไหมคือท่าน นักดนตรีคือท่านไหม
ไอ้ขึ้นไปบนกอง
ท่านบ่
กองจมน้ำ
เรือเรือแต่ก่อน
แต่ในทาง
เป็นตาแรกที่ก็ไม่ได้มา
บ่บ่ได้มันเร็วอีหลีมื้อนี้
ว่าเร็วเนี่ยว่ารู้สึกเลยได้ว่าว่ามันผ่านมาแล้วมันเป็นมันเป็นสีเย็นๆมากมันแรงมันหอนเด้
เออ
มันเป็นเย็นๆมากนี่นะ เอะใจแล้ว
แล้วบ้านเด็กกลางเต็นท์พร้อมแมันบ่เนี่ย
ไปแต่งหน้าบอกยังรอเอ้ยมื้อเนี่ยไปแบบ
ดี
ไปแบบมันแท้ๆละมื้อเนี่ยไปมัน
โอ้ย
โอ้เจ้ารอมาแต่งหน้ายังไว้
แต่งหน้าบักยางรอ
มาแต่งหน้ามายังไว้
แต่งหน้าบักยางรอ
ไม่เอกไม่เอกได้ไม่เอก
ไปแล้วไปตกใจแล้ว
นี่แหละนี่แหละกันพ้นตกคนนี้มันยังโอ้ยเอามันเหรอ
แล้วอย่ารถเล่าน้ำท่วมเราจะไปบ่ได้น้ำมัว เพราะว่า รถเล่าถือโอ้โอ้รถเล่าถือฝนโดนบ่ได้
มาลองมาลองเนาะ
ว่าไง
ไอ้ไอ้คนอยากไปที่กินเห็นน้ำได้ไหมจะตกที่แม่คนอยู่เลย
บอกว่ามันแห้งพอไหม
บ่ประเด็นมันมันบ่เตือนแหมมันเวิบมาเทีเดียวแหม
แห้งครับ
แม่ลาอยากเล่นน้ำ
ที่แหลกล่มที่แหลกล่มมากก่อน
โอ้ ไอ้มอด
ล่มมากแล้วก็พัดฝนใส่นะ
กลมลงกลมกะ
พัดฝนลงแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยว่าคุณเป็นเย็นๆมาเนาะ
เมียลูก แม่ลูกแม่จะเสร็จ
พ่อ พ่อ
ก็อยู่ในอันนั้นกุกกักกุกกักอยู่นั่น
พอล่ม พอล่มมาแล้วปุ๊บกันเนี่ย
แม่ลูกแม่
เริ่มปล่อยเริ่มปล่อยมาอุ้ยยางยางเขาไปเก็บกันหน้ามันลงลงลง
แม่ไปแม่
เออ
คือผมไม่เป็นผมบอกนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊ย
ช่วยคนกำลัง ตาย
มันต้องอันนั้นน้ำมันต้องว่า
เสียงร้อง
บัว
ชาย
ไอ้จ้างว่าว่าถือมันต้องอันนั้นน้ำเฮ้ย กำลังใกล้ตายเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคนกำลังใกล้ตาย เสียงร้องหญิงชายจากพุทธมณฑลสายห้า
ผมไม่ยุ่งดูโซ่
เออถือแล้วถือแล้ว
ตลาดเสรี รุ่งสว่างฝนตกลงมา เย็บปากกันนะ อีกจักหน่อยก็ได้พายเรือ
แดงใจไว้บางบันบักแตงโม อยู่ตรงกลางเด้แดงใจไว้ดิ
เอาเร็วมาเร็วไปเห็นไหนเดี๋ยวมันจะพวกกันไอ้มัน
ผู้ใดล่ะว่าน้อยน้อยคนนั้น
เออผู้ใดล่ะว่า
มันแหละมันแหละ
พยุนกำลังจี
ว่าผมเห็นกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แซม ตอนนี้กรุณาที่จะจะต้องจะตรวจกันนะ
ตอบตอบแก้วนะตอบฮะ
ฮะ
ไอ้ลูกหัวเราะฉันนะครับเรื่องมัน
ตอนนี้กรุณาที่จะต้องจะถูกกันนะฮะแต่เรื่องไหนไม่จบไม่จบนะ
แม่จะหัวทำไม
ถ้าคดีมันแบบว่าตอนนี้จะชนมันว่าจะเยอะๆไปหา
เอา เอาความเร็วลงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรื่องต่อคนตัวเราขึ้นที่เรียนเกี่ยวกับข้าวด้วย ข้าวด้วยกันด้วยเสียวอย่างแล้วนะ
บ่
จำแบบนี้ไปถึงดาวพี่
เออ
มันไม่รู้จะเอาอะไรแล้วครับตอนนี้เปียกหมดแล้วนี่ใช่ไหมนี่อุตส่าห์ไปอบผ้ามาหมดตั้งมาร้อยสิบบาท
เห็นบอก
เปียกหมดแล้วนี่เห็นไหมนี่
เรือมา
มันจะได้ซักใหม่นะนี่
กูว่าแล้วกูว่าอย่าไปซักไปซักกูบ่น่าทวงเลย
ตักเสือ โอ้ย ตักเสือผ้าเป็นมาเล่นเนาะ
กี่ไร่เติม
แม่ว่าที่สุด
กี่ไร่
ว่าท่านซักอยู่
กี่ไร่เติมโต๊ดเหม็นกี่แตกตู
หมอ <laughs> กูเงินแต่ว่าออกงานมือแรกมากรุงเทพไปซักผ้านี่แหม มันจางหยังอยู่ซะเด้
เอา
ไปกันบอก
อยากจะบอกว่าเราไม่ได้ซักผ้าตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
แต่ แต่ว่าบ่ได้บอกบ่ได้เจ๊หรอกมันมันเด้อมันมาแหลกเด้อแบบในใจแม่ในใจแม่ในใจ
จะ เออ
อย่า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 หวานผลเด้ออย่าหวานผลเด้อ
จ้างสองคน
บอกว่าอย่าคิดในใจว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณได้นั่งแต่ไหนกับซามแล้วยังมานั่งแต่ไหนมันเป็นยังไงล่ะ
<laughs> เป็นแน่ทุกคนอยู่แม่ม
ปกตินั่งบ่ได้เด้แต่ข่อยก็มาแยกที่แบบปกติออกไปนั่งแต่คนต้นยาแบบไอ้มันจะแต่ใจอยู่
อีนี่หน่อยอีนี่หน่อยนั่งยืดซื้อบันไดแดนเซอร์นะ
เป็นหยังล่ะ
ต้องหนอยู่ข้าด่ากันต้องเหลือ ตายตาย แล้วอันนี้ติดดักหัว เลี้ยงไปหัวไปติดไป
คุณแล้วคะแนนสองคนนะ
นี่หน่อย
ท่านเดี๋ยวว่าวะเนาะ
เดี๋ยว
อันเดมาคน
อีกแก้มท่านเดี๋ยวว่าวะเนาะ
เพื่อนกันกระบะด่าคือเงิน
เออ
หันมาสิปัดหลัง
เออ
ไป
เออเออ
เออ
กูว่าในไหน
คืออะไร
มันถึงอันจะลงตุ้มมาก เก่งอยู่เลยเก่งอยู่
แสดงว่าแก่สถานการณ์
เออทำแม่นไปนะไปเก็บรัน
เดี๋ยว เจ้าว่าเก็บของเจ้าจะมีเวลาได้ไปแนมเขา
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวเห็น
มันจริงตาน้อย
จะเป็นนักสังเกตสังกาย
เห็นไหมเห็นไหมสั่งเลย
สู่หาอีหน่อยมาสันมา
อีหน่อยๆพร้อมเด้
อีหน่อยก็ไหนไหนอีหน่อยมันอยู่ไหนอีหน่อยมันอยู่ไหนอีหน่อย
อีน้อยบ่
บ่เห็นมาแล้วตอนนี้นะ
อีน้อยบ่ผู้อิสระแน่นอน
ว้าย
อ่ะ
บ่กลัวบ่แม่นแล้วล่ะ
อีน้อยเนาะก็น้อยมึงเนาะ
เออกลัวบ่แม่นแล้วล่ะบ่แม่นอีซ่าล่ะ
น่ะ
เหลี่ยมตาบ่
นาคือจะเอาเปียก
ตอน มึงจะเก่งกับตลาดเลยเนี่ยนะ
แต่ว่าเปียกเลยแต่ว่าเปียกเลยพี่น้อง
ล่อง ล่อง ล่องไปไหนยังมองน้ำขังเลย
โอ้ยพวกกันน่ะ
บ้าไปว่ามันที่
งาง
เดี๋ยวเออผมยังมาดูดีก็ได้เฉียดตะมึนนี่แม่
คอยบอกคืออ่านดอก
คืออย่างละพี่คืออย่างละพี่
คือกบจ้า
คือกลางขนาดละ
กูจะเหี่ยวแตก
อ่ะ คืออ่างมันคล้องได้
แม่แก้มสิปวดแม่แก้มสิเงี้ยวแตกแล้ว
กูเหนื่อย
แม่มันเป็นแม่จะ
ฮะ
กบ
ถูกพักแค่ไหม
จะเหี่ยวแต่
กบคล้องมาได้เด้
อ้าวผู้เฒ่าเดี๋ยวผู้เฒ่าได้เล่นน้ำฝนบ่นี่เอา
เปียกก็ทำไม่ดม
<laughs> ว้าย
ยังเปียกนะ
เอา เอาเอาแม่โดนไปโรงพยาบาลเนี่ย
เออ
เอาแม่โดนไปโรงพยาบาลเนี่ย
เป็นหยัง
น้ำท่วมปอด
ไปส่งแม่แล้วส่งแม่แล้ว
พี่
เปียกก็จะ
นั่นเขาเอิญมาพลิก
แม่พยา
พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตนั่นนั่นบอกว่าล้างรถนั่น
โมแมน พี่ไม่กี่นั้นเป็นประโยชน์
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่ะยังมีคนขิดบวกอยู่
โมแมน พี่พี่ไม่กี่นั้นเป็นประโยชน์
กูเช็คของสิตายยังมันหลังมา
ว่าว่าเป็นเดือดเป็นหลอนน้ำเขาเห็นมันเช็ดรวยรวยอยู่นั่นเห็นบ่
เออ
เอาไปน้องพอกันไปคลิปหน้าค่ะคลิปนี้มันหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยว
บ๊ายบายพี่น้องพอกันย้ำน้ำท่วม
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอกันย้ำน้ำท่วมครับตอนนี้
บ๊ายบายครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ดี เออจังขึ้นคลิปไหมนะเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มา
พอกันมองสักพัก
พอกัน
เจอกันคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่
พอกันมองซักผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาข้ากันคุยกันแต่เขาถามเขาเนี่ยลูกเนี่ย
ะ
ฮัลโหล
ไปแล้วเราไปอาฆาตเหรอบุญ